ตศลำพูนวันที่8-12มีนาคม2564วันที่8มีนาคม2564เวลา8นาฬิกา30นาทีนางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญาคุลสวัสดิการและคุ้มคอรองแรงงานจังหวัดลำพูนร่วมพิธีเปิดโครงการฝึอกอบรมตามความร่วมมือเพื่อการพัฒนาฝีมือแรงงานภายใต้ชื่อคนบรรดาลไฟปี2 ื่อสร้างความรู้ความตระหนักรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานสะอาดสำหรับเครือข่ายภาคประชาสังคมจัดโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลำพูนร่วมกับบริษัททีวีบุรพาจำกัดโดยมีนายบรยุทธ์นวรัตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเปิดนักสำนักงานภาภาภาพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูำนวันที่9 oh, มี 64, นาคม2564เวลา9นาฬิกา นางสาวสิริลักษณ์ตังวรปัญญาคุณสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมการตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปี2564ของหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนายภูมิมาธรรมกุลเพื่อตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้ตรวจราชการสำนักงานนายกรัฐมนตรีตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนนโยบายสำคัญของ,ของกระทรวงแรงงานตรวจติดตามการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งให้คําแนะนําการปฏิบัติงานและรับฟังปัญหาอุปสรรคโดยมีนายสมภพกวางแก้วผู้ตวรวจราชการกรมร่วมคณะตรวจครั้งนี้ด้วยวันที่9มีนาคม2564เวลา13.30นนายสมภพกวางแก้วผู้ตวรวจราชการกรมตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงแรงงานปี2564และรับฟังปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะพร้อมให้คําแนะนําในการปฏิบัติงานโดยมีนางสาวสิริลักษ์ตั้งวรปัญญากุลสวัสดิการและคุ้มครอ,องแรงงานจังหวัดลำพูนพร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุมวันที่11มีนาคม2564เวลา9ก้านาฬิกา30นาทีนางสิงห์ทองวังหมื่นนักวิชาการแรงงานชำนาญการประชุมร่วมกับคณะกรรมาการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระด,ดับจังหวัดจังหวัดลำพูน โดยมีพลเอกอนุพงศ์เปาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมจามเทวีชั้นหนึ่งสลักลางจังหวัดลำพูนวันที่12มีนาคม2564เวลา9นาฬิกานางสาวศิริลักษ์ตั้งวรปัญญาคุณสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนจัดประชุมศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือครั้งที่1ประจำปีงบประมาณพศ2564 ณห้องประชุมน่านกีนแลกวิวรีสอร์ทจังหวัดน่านโดยมีนายวรนรัตศรีสุขใสรองเอาธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงางานเป็นประธานวันที่12มีนาคม2564เวลา11นาฬิกา30นาทีนายกมลพันธ์แก้วดีนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษร่วมเป็นเกียรติในวิธีปิดศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรุ่นที่1ประจำปีงบประมาณ พศ2564จัดโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูนณวัดพระทาตสายทองอําเภอเมืองจังหวัดลำพูนโดยมีนายอนุพงศ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีปิดสสคอ,อลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอดเลยเอดเลยจ้า ยกระดับประทับใจบริการไวยผ่านแอปอสคอร์ลอมพลคันเน็กมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ